จงเขียนความคิดของคุณลงในกระดาษว่าคุณอยากจะมีเป้าหมายและความฝันอย่างไร และแน่นอนครับ ให้คุณเริ่มเขียนมันใส่กระดาษหรือสมุด เพราะว่าบางทีเนี่ยบางอย่างมันไม่เกิดเป็นจริงเพราะอะไรครับ เพราะว่าคุณแค่คิดอยู่ในหัวยังไงล่ะ คุณจะต้องร่างมันออกมาในกระดาษนะครับ ทั้งวิธีคิดและวิธีการ และแน่นอนตีกรอบระยะเวลาไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะทำให้เป้าหมายของคุณนะครับ ชัดเจน โดยการที่เขียนลงบนกระดาษ คุณก็จะสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้เช่นเดียวกันครับ แน่นอนครับ หลายคนเนี่ยที่มีความฝันแต่ไม่สำเร็จ เพราะว่าไม่เคยทำให้สิ่งที่อยู่ในหัวเนี่ยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นจงเขียนเป้าหมายที่คุณเนี่ยชัดเจนและเจาะจง เจาะจงคืออะไรครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้บ้าน บ้านเนี่ยราคาเท่าไหร่ มีกี่ห้องนอน กี่ห้องน้ำ มีโรงจอดรถไหม แล้วก็มีสีอะไร หรือวัสดุในบ้านเป็นอย่างไร และคำว่าเจาะจงก็คือใส่กรอบระยะเวลาที่คุณต้องการครับ เช่นภายในปี พศ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ก็ไล่ลงไป หรือถ้าคุณสามารถระบุเดือนหรือวันได้ก็ใส่ไปเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณคิดถึงสิ่งใดนะครับ แบบชัดเจนแบบตลอดเวลา คุณก็จะกลายเป็นสิ่งนั้นครับ ปัจจัยสองประการนะครับที่มีอิทธิพลมากที่สุดในการกำหนดว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณบ้าง ข้อหนึ่งครับ คุณคิดถึงอะไรบ่อยที่สุด และคุณคิดถึงมันอย่างไร คำว่าคิดถึงอะไรบ่อยที่สุดหมายความว่า โอป้าเองก็เคยได้เรียนรู้เรื่องนี้จากอาจารย์ของโอป้านะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ด้าน เอ็น แอล พี เขาบอกว่าให้เราเนี่ยคิดถึงความสำเร็จในระดับที่มันเป็นลมหายใจของเราแน่นอนในระดับลมหายใจแบบไหนครับ เราทำทุกอย่างทุกๆวันเนี่ยบน passion ที่เรียกว่าฉันรักทุกอย่างที่ฉันทำ เพราะว่าฉันรู้ว่าเมื่อฉันคิดถึงมัน เมื่อฉันทำมันจะทำให้ฉันเข้าใกล้เป้าหมายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณคิดถึงมันยังไงนะครับ และต่อมาคุณคิดถึงมันอย่างไรนะครับ หมายถึงว่าวิธีการที่คุณคิดถึงมัน บางทีคุณคิดถึงความยากลำบากหรือเปล่า หรือวิธีหรือวิธีการที่คุณคิดว่าเฮ้ยคุณอยากได้บ้าน แต่ว่าวิธีการที่คุณคิดมันคือแบบเฮ้ยมันยากเกินไปมันราคาสูงคุณคิดมันอย่างไรครับ คุณคิดว่ามันง่ายมันยาก หรือมันไม่มีทางที่จะไปถึง หรือมันง่ายมากที่คุณจะไปตรงจุดๆนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนสำเร็จนะครับ เขาจะคิดถึงเป้าหมายตัวเองตลอดเวลา ต้องใช้คำว่าตลอดเวลานะครับ ไม่ใช่เกือบตลอดเวลา ตลอดเวลาคือ มันอยู่ในร่างกายคุณอะยกตัวอย่างสมมติว่าโอป้าเคยเข้าสัมมนาใช่ไหมครับ ครั้งหนึ่งห้องเรียนเข็มทิศชีวิต แล้วคุณครูอ้อยเนี่ยก็ให้แชร์เป้าหมายกับเพื่อนๆ เขาบอกว่าทำไมโอป้าสามารถพูดเป้าหมายได้เร็วจัง แน่นอนเป้าหมายมันอยู่ในระดับของร่างกายอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกเราแล้ว ไม่เห็นจำเป็นต้องคิดเลย ทำไมคุณต้องคิดนานครับเกี่ยวกับเป้าหมายเหล่านั้น ยิ่งคุณคิดถึงมันมากเท่าไหร่ แล้วก็ลงมือทำสอดคล้องมากเท่าไหร่ โดยเฉพาะการที่คุณลงมือทำในกระดาษหรือสมุดของคุณครับ เป้าหมายนั้นก็จะเคลื่อนเข้ามาใกล้กับคุณอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับ ถ้าคุณคิดถึงสิ่งใดตลอดเวลาสิ่งนั้นจะเติบโต มีหลักการแห่งความมั่งคั่งที่จะบอกคุณนะครับ ก็คือว่าสิ่งใดที่เราโฟกัสสิ่งนั้นจะขยายใหญ่ สิ่งนั้นจะเพิ่มพูนเจริญเติบโตขึ้น แสดงว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดพูดหรือจินตนาการถึงเป้าหมายคุณบ่อยๆ ก็เป็นแนวโน้มนะครับว่าคุณจะมีแรงขับเคลื่อนที่อยากจะทำสิ่งนั้นมากกว่าคนปกติครับ และแน่นอนคุณจะเห็นว่าคนสำเร็จระดับโลกเนี่ยมีแรงขับเคลื่อนมากกว่าคนปกติโหสิบยี่สิบเท่ากันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณสังเกตนะครับว่าคนแบบไหนที่เป็นคนที่มีความชัดเจนข้อหนึ่งสลักความคิดของเราลงบนสมุดนะครับ หรือกระดาษก็ได้ หรืออันที่สองครับ เขาไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องความดราม่าของชีวิต ในขณะที่คนที่มีรายได้หรือถังแตกส่วนใหญ่ มักจะคิดและพูดถึงความกังวลของปัญหาตัวเองตลอดเวลาครับ และแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะบอกขั้นตอนกับคุณให้คุณได้ทำนะครับ ว่าทำอย่างไรที่จะทำให้คุณเนี่ย วางแผนเป้าหมายคุณได้นะครับ จากหนังสือพ่อไม่รวยก็รวยได้อย่างที่บอกนะครับ หนังสือเสียงของโอป้านะครับ ไม่อ่านเป๊ะๆนะครับ เป็นการสรุปที่ทำให้คุณเข้าใจง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณอ่านเอาความคิดนี้มันมันย่อยไปเสร็จแล้วนะครับ เอาไปใช้งานได้เลย มันจะไม่ได้แบบมานั่งบทที่สองบทที่สามบทที่สี่ไม่มีนะครับ คือโอป้าว่างวันไหนก็จะมาสรุปให้นะครับ หนังสือเล่มนี้มันไม่ได้แบบยาวมากนักนะครับ จริงๆถ้าเกิดว่าเราอ่านจริงๆนะ คืนเดียวก็จบนะครับ แต่จริงๆสำหรับหลายคนอาจจะเป็นเดือนก็ได้นะ เพราะว่ามันมีก็ก็ร้อยกว่าหน้าเลยทีเดียวนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมีเป้าหมายทำไมต้องเขียนใส่กระดาษหรือสมุดนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาบอกว่าความคิดหรือความฝันเนี่ยที่ไม่มีการเขียนนะครับ มันก็เป็นเหมือนความเพ้อฝันครับ เพราะมันไม่ถูกสลักเป็นหลักฐานบางอย่างให้กับตัวคุณ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณจะต้องตัดสินใจให้ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรในแต่ละด้านชีวิต list ออกมาให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน สุขภาพ ความรัก ความสัมพันธ์ การท่องเที่ยว ไลฟ์สไตล์ หรือ spiritual นะครับ ด้านจิตวิญญาณ และแน่นอนครับ เมื่อคุณเขียนมันลงบนกระดาษแล้วนะครับในขณะที่คุณเขียนนะครับ ให้คุณฝึกจินตนาการไปด้วยนะครับ นั่นก็คือทำงานระหว่างสมองกับมือของคุณ และกำหนดกำหนดนะครับ ในเรื่องของกรอบระยะเวลาให้กับมัน ยกตัวอย่างเช่น คุณอยากมีบ้านเงินรถ บ้านควรจะเกิดในเดือนไหน ปีไหน อันนี้เป็นต้น ถ้าระบุชัดเจนก็ระบุได้เลย รวมถึงสามารถลง detail ได้ก็ระบุลงไปเลยนะกันนะครับ และแน่นอนครับ จากนั้นเนี่ยขั้นตอนต่อมาหลังจากที่คุณระบุเป้าหมายคุณแล้วใช่ไหมครับ สิ่งสำคัญคือระบุครับว่าอะไรที่คุณจะต้องทำเพื่อบรรลุเป้าหมายแต่ละข้อบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นให้คุณ list ออกมายกตัวอย่างคุณอยากได้บ้าน บ้านราคา ห้าล้านบาท เฮ้ย มันเป็นราคาสูงสำหรับคุณ แล้วทำอย่างไรเราจะมีเงินก้อนที่เรียกว่า ห้าล้านบาทได้นะครับ คุณก็เริ่มแจกแจงเป็นแผนปฏิบัติการครับว่า เอ๊ะ ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฉันจะต้องทำงานอะไร ช่องทางไหนถึงจะมีรายได้เพิ่มเข้ามา แจกแจงให้เยอะที่สุดนะครับ ให้มันเป็นแบบแผนปฏิบัติการนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้คุณเรียงลำดับครับว่าต้องทำสิ่งใดก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แน่นอนนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมาก หลังจากที่คุณเขียนเป้าหมายแล้ว กำหนดกรอบระยะเวลาแล้วนะครับ ให้คุณ list แผนงานทั้งหมดออกมาก่อน มาถึง list ทั้งหมดก่อนนะ แล้วคุณค่อยเอาปากกาแดง หรือจะเขียนใส่ย่อหน้าใหม่ก็ได้นะครับ เขียนในเรื่องของการเรียงลำดับ เช่น อ่ะ ตอนเช้าต้องอัดคลิปวิดีโอ ตอนเช้าต้องไลฟ์สด อันนี้เป็นต้นนะครับ คุณก็เขียนรายการที่คุณจะต้องทำก่อน และหลังจากนั้นครับ ก็ลงมือทำตามแผนทันที การเรียงลำดับความสำคัญนะครับ หมายความว่าคุณโฟกัสงานใดก่อน แล้วมันจะให้ผลลัพธ์กับคุณมากที่สุดนะครับ แล้วก็ลงมือทำตามแผนทันทีครับ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการโฟกัสวันต่อวันที่จะทำงานนั้นที่คุณได้วางแผนปฏิบัติการเมื่อกี้นะครับ มุ่งมั่นวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ และมันจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ยิ่งใหญ่ในทุกๆเรื่องที่คุณตัดสินใจจะสำเร็จครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาสมุดของคุณขึ้นมาแล้วก็เขียนนะครับ อาจจะเป็นเป้าหมายใน หก เดือนข้างหน้า สิบสอง เดือนข้างหน้าก็ได้ครับ และแน่นอนครับ เวลาที่คุณเขียนคุณใส่คำว่าฉันมีฉันเป็นนะครับ เช่น เอ่อฉันมีบ้านนะครับ ราคา ห้า ล้านบาทในเดือนเดือนอะไรครับ ก็กำหนดมาเลย หรือในปีก็ได้ครับ ถ้าบางคนกำหนดเดือนไม่ได้ก็กำหนดเป็นปีนะครับ เช่น ฉันมีบ้าน ห้า ล้านบาทนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้เป็นต้น หรือบางท่านก็จะระบุเป็นปี บางคนไม่มั่นใจปีนี้ก็เป็นปีหน้าหรือปีมะรืนนะครับ ก็ลองดูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค้นพบว่าคนส่วนใหญ่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ค่อยระบุเป้าหมายลงกระดาษ จึงไม่สามารถที่จะมีหลักฐานบ่งชี้กับจิตใต้สำนึกของคุณได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณทำนะครับ ลงบนกระดาษ มันจะทำให้คุณนะครับได้ ทำเขาเรียกไงเอาชนะจิตรู้สำนึกดีกว่าต้องใช้คำนี้ เวลาที่เราเนี่ยเอามือเรานะครับ ซึ่งเป็นกายภาพเนี่ยเขียนนะครับ จิตรู้สำนึกมันจะไม่ค่อยต่อต้านครับ เพราะว่าเวลาที่เราคิดอย่างเดียวแล้วเวลาที่เราไม่ลงมือทำเนี่ย จิตรู้สำนึกจะคอยเป็นยามเฝ้าประตูครับ มันจะคอยส่งปรากฏประสบการณ์ให้กับคุณอย่างเช่น เฮ้ย เราไม่มีความรู้หรอก เราจะทำอย่างนั้นได้ยังไง มันจะคอยกั้นคุณไว้ครับ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องใช้การเขียนเข้ามาช่วย มันเป็นเหมือนกับการแฮกจิตนะครับ ก็ลองเขียนดู มันเป็นเหมือนการแฮกจิตอย่างหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าคุณแฮกตัวเองได้ว่า เฮ้ย เนี่ยฉันกำลังคิด และฉันก็กำลังลงมือทำ จิตรู้สำนึกไม่รู้ว่าจะไปขัดขวางการเขียนหรือขัดขวางการคิดของคุณดี เพราะฉะนั้นคุณก็มีโอกาสครับที่คุณจะเขียนแล้วมันจะเป็นจริงขึ้นมาได้ครับ และสิ่งที่สำคัญที่อยากจะให้เป็นการบ้านสำหรับพี่ๆนะครับ ก็คือว่าหลังจากที่คุณเขียนเป้าหมายและทุกๆอย่างลงบนกระดาษแล้ว จากนี้เป็นต้นไปถ้าคุณพบเจอผู้คน หรือเจอเพื่อนๆหรือ partner ของคุณ ให้คุณคิดและชวนกันพูดคุยเกี่ยวกับเป้าหมายของคุณตลอดเวลาครับ นั่นก็คือชวนกันคิดและพูดถึงเป้าหมายตลอด หมายความว่าเวลาที่เราคุยกันเราจะไม่คุยเรื่องไร้สาระอีกต่อไป พยายามที่จะพูดกลยุทธ์นะครับ หรือขั้นตอนต่างๆกับเพื่อนๆของคุณกับ partner ของคุณ แน่นอนครับ แรงผลักดันนี้จะช่วยให้เป้าหมายนั้นกลายมาเป็นความจริง พร้อมกับการลงมือทำที่สอดคล้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้นะครับที่โอป้าให้การบ้านคุณช่วงท้ายมันจะไปกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ครับ เพิ่มพูนพลังแล้วก็ปลดล็อกศักยภาพคุณอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ลองคิดดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปนั่งอยู่กลางวงเพื่อนที่แบบกินเหล้า พูดแต่เรื่องเงินหายากเป็นหนี้ คุณก็จะเป็นหนี้อยู่อย่างนั้นแหละครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณพูดเรื่องที่เงินหาง่าย หรือสมมติว่าเรามีแผนการที่จะทำอะไรกับธุรกิจเรา เราพูดเป้าหมายของเรา มันก็จะทำให้เรานะครับ สามารถที่จะเข้าใกล้เป้าหมายได้มากขึ้น เพราะว่าคุณโฟกัส และในท้ายที่สุดนะครับ คุณอย่าลืมนะครับว่าจะต้องลงมือทำทุกอย่างให้สอดคล้อง หลายคนมีคำถามในหัวครับว่าเอ๊ะเราควรจะทำสิ่งที่เรารักหรือเรารักในสิ่งที่เราทำดีนะครับ ควรจะทำทุกอย่างครับที่เรารักและเราก็รักมันด้วย หมายความว่าเราก็รักและเราก็รักที่จะทำมันมีสองช้อยนะครับ เรารักมันอยู่แล้วด้วย ข้อหนึ่ง ข้อสอง แล้วเราก็รักที่จะทำมัน เพราะฉะนั้น คุณอาจจะมี choice ใด choice หนึ่งหรือมีทั้งสองก็ได้ครับ อย่างเช่นโอป้าก็รักการสอน แล้วก็รักที่จะทำมัน ถ้าเกิดว่าคุณได้เริ่มทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับ และคุณก็รักที่จะทำมัน คุณจะไม่ต้องแบบยากลำบากอีกต่อไปในชีวิตครับ แต่ทั้งนี้นะครับในจุดเริ่มต้นของพี่ๆนะครับที่อยากจะฝึกตั้งเป้าหมายนะครับ คุณก็สามารถฝึกได้จากการทำในสิ่งที่คุณรักก่อนก็ได้นะครับ แล้วคราวนี้ก็มาดูกันว่ามีงานอะไรอื่นๆที่เข้ามาในชีวิตคุณเพิ่ม แล้วคุณสามารถทำได้ไหม เพราะฉะนั้นเราหลายคนที่เริ่มต้นอาจจะเริ่มจากการทำในสิ่งที่รักก่อนได้ครับ การที่เราเนี่ยหลายคนเนี่ยเปิดใจทำสิ่งที่เรารักก่อน มันก็เป็นสุดยอดเคล็ดลับหนึ่งนะครับของการประสบความสำเร็จในชีวิตของเราครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเราเนี่ยมักจะทำอะไรบางอย่างตามพรสวรรค์ที่เรามี จากนั้นก็ค่อยทุ่มเทลงไปครับ แล้วก็ดูว่ามันใช่หรือไม่ใช่ หรือมันเพิ่มเติมอะไรได้บ้าง จากนั้นงานที่ต้องเพิ่มเติมจะเป็นงานที่คุณรักหรือไม่รัก อันนี้ก็คืออยากจะบอกว่า ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณอยู่บนเส้นทางยกตัวอย่างเช่นโอป้าอยู่บนเส้นทางโค้ชใช่ไหมครับ ต้องมีการตัดต่อรูปตัดต่อวิดีโอ ถึงแม้โอป้าจะไม่ค่อยชอบการตัดต่อวิดีโอนัก แต่สุดท้ายโอป้าก็ต้องรักมันครับ เพราะว่ามันทำเงินให้กับโอป้า โอป้าก็ต้องรักงานที่โอป้าทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าจะรักในสิ่งที่ตัวเองทำได้ยังไง คิดไม่ออกเลยว่าฉันจะรักโลกออนไลน์ได้ยังไง ตัดต่อวิดีโอเหมือนโอป้าได้ยังไง เริ่มต้นจากสิ่งที่เรารักครับ เริ่มต้นจากจุดแข็งตามธรรมชาติหรือพรสวรรค์ที่คุณมี แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้พรสวรรค์ของคุณหรือจุดแข็งตามธรรมชาติเนี่ย มันจะรู้สึกเต็มอิ่ม มันจะรู้สึกเหลือเฟือครับ มันจะรู้สึกเหมือนเราไม่ได้ทำงาน เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาสร้างฐานะขึ้นมาร่ำรวยบนโลกใบนี้ครับ เขามักจะบอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่เคยทำงานแม้แต่วันเดียวเพราะอะไรครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาดื่มด่ำไปกับเรื่องที่เขารักนะครับ และเขาก็มี passion ในสิ่งที่รัก ถ้าเกิดว่าคุณทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับ มันจะมีความตื่นเต้นมีพลัง อย่างที่บอกนะครับ แล้วในอนาคตถ้ามีอะไรเพิ่มเติม แล้วคุณอาจจะไม่ได้รักมันหรอกตั้งแต่เริ่มต้น แต่คุณจะรักมันได้ไหม รักทุกอย่างที่คุณทำได้ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะถามคุณว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าคุณมีพร้อมทั้งเวลาและการเงินที่ต้องการ คุณอยากจะทำอาชีพอะไร ลองคิดเป็นคำถามกับตัวเองในใจครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอกนะ เกิดว่านะครับ เราเริ่มจากสิ่งที่เรารักก่อน มันก็จะเป็นการเปิดทางให้เราได้ง่ายๆครับ ในอนาคตมันมีอะไรเพิ่มเติมก็ค่อยเรียนรู้เอานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนมากนะครับ ไม่ได้เปิดใจที่แบบเฮ้ย ฉันไม่มีจุดแข็งเลยอ่ะ ฉันไม่มีพรสวรรค์ จริงๆแล้วทุกคนมีครับ ยกตัวอย่างคุณทอดไข่ดาวก็ถือเป็นพรสวรรค์นึงนะ ก็ไม่ได้มีทุกคนที่จะทอดไข่ดาวได้จริงไหมครับ บางคนทำมาม่ายังไม่เป็นเลยครับพี่ บางคนซักผ้ารีดผ้าก็ไม่เป็น พี่บอกว่า เฮ้ย สิ่งที่พี่มีมันเรียบง่ายอ่ะ พี่ก็ทอดหมูเป็น พี่ทำกับข้าวเป็น พี่ไลฟ์สดเป็นมันง่ายมากๆเลย คนอื่นก็ทำได้มั้ง เรามองข้ามตัวเองไปครับ อย่ามองข้ามตัวเองเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการบ้านฝากไว้ให้กับพี่ๆนิดนึงนะครับ ลองเขียนนะครับ มาดูสักห้าเรื่องนะครับว่า เอ๊ะ ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย คุณทำอะไรสำเร็จบ้างในชีวิตครับ เช่น อ่า ยกตัวอย่างนะ ตอนเด็กๆโอป้าประกวดวาดรูปชนะ อันนี้เป็นต้น แล้วก็แข่งขันกีฬาก็ชนะนะครับ เป็นบาสเกตบอลนะครับ แล้วก็ เอ่อเคยได้รับรางวัลนะครับในเรื่องของการบริการยอดเยี่ยม เคยได้รับรางวัลของการขายยอดเยี่ยม อันนี้เป็นต้น หรือได้รับรางวัล Best Manager ยอดเยี่ยมที่สุดในประเทศไทย แน่นอนครับ คุณ list ออกมาประมาณ สามถึงห้า อย่าง และลองดูซิว่า ห้า อย่างนี้เนี่ยมันสามารถดึงดึงอันไหนเนี่ย ที่ที่คุณชนะเลิศมันหรือคุณทำมาสำเร็จเนี่ยมาเป็นจุดแข็งได้ จากนั้นก็ให้ดึงจุดแข็งนั้นมาวางเป็นเป้าหมายมาปักหมุดเป็นเป้าหมายของคุณครับ แล้วก็วางแผนเกี่ยวกับมันซะว่าจะพัฒนามันยกตัวอย่างเช่นแล้วกันนะครับโอป้าเนี่ยเคยได้รับรางวัลนะครับในเรื่องของยอดขาย Top Performance นะครับโอป้าสมมติว่าโอป้าเลือกหัวข้อนี้มานะเลือกงานขายโอป้าก็เลือกมันออกมา จากนั้นโอป้าก็วางแผนเออถ้าฉันจะเอาดีในงานขายไหนๆมันก็เป็นหนึ่งในจุดเด่นของฉันงั้นฉันโฟกัสมันดีกว่า คุณก็วางแผนออกมาครับว่าคุณจะทำยังไงจากทักษะที่คุณมีเช่น เปิดคอร์สการขายไหมหรือเอาการขายเนี่ยไป train ลูกทีมไป train พนักงาน เพื่อให้ยอดขายองค์กรมันเติบโตขึ้น อันเนี้ยเอาอะไรไปต่อยอดได้บ้าง อันนี้เป็นต้นนะครับ ก็ลองคิดดู และนี่ก็เป็นแบบฝึกหัดนะครับ ในส่วนของ อี พี สาม ในวันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวติดตามกันใน อี พี หน้านะครับ อย่างที่บอกเราไม่ได้อ่านเป๊ะๆนะครับ เราก็สรุปในแบบที่โอป้าจำได้นะครับ โอป้าเนี่ยก็ไม่ได้ใช้โพย โอป้าก็พูดสดๆให้คุณฟังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะแบบบางคนแบบจะคาดหวังว่าแบบมันต้องเป๊ะตามหนังสือนะครับโอป้าไม่ชอบนั่งอ่านนะครับ โอป้าชอบสรุปมากกว่า เพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ที่ไม่ชอบอะไรที่มันอารัมภบทนาน แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะฟังหนังสือเสียงนะครับ ที่เป็นหนังสือดังๆหลายๆเล่ม แล้วก็เป็นหนังสือที่แบบครบถ้วนเลยในเรื่องของการสรุปการย่อยและมีการบ้าน เรามี audio นะครับที่ชื่อว่า audio อ่านให้ฟัง เป็น audio ที่เป็นคลังห้องสมุดสำหรับคนรักการอ่านรักการฟังครับแน่นอนคุณชอบอ่านหนังสือแต่คุณไม่อยากจะซื้อหนังสือคุณอยากจะฟังมากกว่าบางทีไม่มีเวลาอ่านอ่านแล้วง่วงนอนอ่านแล้วหลับนะครับ อ่านให้ฟังนะครับเป็นคอร์สออนไลน์เป็นแบบ audio ที่รวบรวมหนังสือนะครับดังในระดับโลกนะครับหลายๆเล่มนะครับของกูรูด้านความสำเร็จคุณไม่ต้องไปงมอีกแล้วว่าเอ๊ะชีวิตนี้ฉันจะต้องอ่านหนังสืออะไรเพื่อให้ฉันสำเร็จเรามีเตรียมมาให้กับคุณนะครับเรามีเป็น audio ที่ให้คุณฟังและแน่นอนครับมีสรุปครบถ้วนพร้อมแบบฝึกหัดนะครับที่ทำให้คุณเนี่ยเข้าใจหนังสือได้มากขึ้นแล้วก็ไม่ง่วงนอนด้วยนะครับใครสนใจก็ทักนะครับในเรื่องของ ไลน์ แอท ไซน์ โอ พี พี เอ ขีดลบตรงกลาง อี เอส เอ็น ได้ครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับในคอร์สนี้มันเป็นราคาพิเศษที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับและแน่นอนครับคลาสนี้เนี่ยไม่มีลบครับฟังได้ตลอดและจะมีการอัดหนังสือให้คุณเยอะมากๆโดยที่คุณไม่ต้องไปนั่งหาแล้วว่าหนังสืออะไรที่ฉันต้องอ่านและแน่นอนครับทุกเล่มเนี่ยตัดตรงช่วงอารัมภบทออกไม่ได้มานั่งอ่านบทนำคำนำแล้วก็สรุปให้อย่างยาวๆเลยถ้าใครสนใจก็ทัก inbox หรือนะครับ inbox เพจโอปป้าอีสานหรือ ไลน์ แอดได้นะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณสวัสดีครับ